วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องบิวนะครับ คือต้องบอกว่าน้องบิวเนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นเป็นคนที่กลัวเล็กน้อยใช่ไหมฮะ วันนี้เป็นไงครับ เจ็บมากไหมครับ
ไม่ค่ะ
สบายๆนะครับ วันนี้ตึงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตึงๆนิดนึงเนาะตึงๆนิดนึงนะครับ
ตึงใช่ค่ะตึง
คือหลังผ่าตัดเนี่ยนะครับ อาการบวมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ายกตัวอย่างนิดนึงนะ
ค่ะ
บางคนมีคำถามว่าคุณหมอคะถ้าสมมติเราเป็นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มานะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับ
ค่ะ
เราสามารถทำศัลยกรรมได้ไหมศัลยกรรมจมูกได้ไหม ก็แนะนำว่างดสักหนึ่งสัปดาห์เนาะน้องบิวเนาะ
ๆใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถามว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยกับการผ่าตัดเนี่ยมีผลเกี่ยวเนื่องกันไหมนะครับ ก็จะมีเรื่องหนึ่งนะครับ อาการบวมหลังการผ่าตัดนั่นเอง เพราะว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆนะครับ
ค่ะ
ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเนี่ยบางทีก็ทำให้เลือดเราเนี่ยสูบฉีดได้ง่าย แล้วก็เวลาเกิดบาดแผลเกิดการผ่าตัดเนี่ยก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลออกเยอะ แล้วก็เกิดอาการบวมได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้างดสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็จะมีอาการบวมตรงโคนจมูกเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงระหว่างหัวตานะครับ จะมีตรงฐานจมูกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยเป็นเรื่องอาการบวมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาเทียบชัดๆสักนิดนึงนะ
อ่า
ว่า before after เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
โอ้โหสวยมากคุณหมอคะเคสนี้ยากไหมคะเนี่ย
ยังไงบ้างนะครับ อ่าจริงๆแล้วน่ะเคสเนี้ยยากแต่ว่าคนไข้อ่ะน่ารักมากๆ คือน้องบิวเขาอยากได้ทรงจมูกที่มันดูความเป็นแบบเขาเรียกว่าเกาหลีเกาหลีนะครับ
อ่า
แล้วก็เขาเรียกว่ามีความอินเตอร์เล็กน้อยนะฮะ
ค่ะ
คือเขาไม่ต้องการจมูกที่มันดูพุ่งเยอะพุ่งเวอร์นะครับพุ่งเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่เขาต้องการให้พุ่งแบบพอดีรับใบหน้า แล้วก็เน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
คือต้องบอกนุ่นสมัยเนี้ยไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวถูกต้องไหมครับ แต่เราต้องเขาเรียกว่าทั้งมีความสวยแล้วก็มีความปลอดภัยไปในตัวด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าให้ test ดีๆนะครับ เวลาเราจะ test ว่าจมูกไหนเนี่ยมีความปลอดภัยหรือมีความอันตรายเนี่ย วิธี test ง่ายเราใช้นิ้วชี้นะครับ ค่อยๆแตะขอประทานโทษนะครับน้องบิวครับเนี่ยฮะ
ได้ค่ะ
ถ้ามีลักษณะนิ่มๆอย่างเงี้ยฮะดึงๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มี elasticity ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน เวลาจะเทียบนะครับ จะเทียบความแข็ง เราจะเทียบกับกระดูกหน้าหูตรงจุดเนี้ยครับ นี่ตรงนี้นะ ประทานโทษครับนี่ฮะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากระดูก tragus นะครับ ถ้าความตึงของปลายจมูกกับกระดูก tragus เนี่ยใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ความปลอดภัยมีให้แน่นอน ดังนั้นบอกได้เลยนะครับว่าทรงเนี่ยอยู่ได้ตลอดชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ ยกเว้นแบบบางคนแบบอยากเปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรนะ แต่ต้องบอกว่าทรงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอน ไม่ว่าน้องบิวเนี่ยจะออกการออกงานแต่งตัวสไตล์ไหน
ค่ะ
แต่งหน้าสไตล์ไหนก็แต่งง่าย
ค่ะ
วันไหนที่อยู่บ้านสบายๆนะครับเพื่อนมาหาคุณพ่อคุณแม่มาหา ก็สวยแบบธรรมชาติได้เมื่อกี้เราเห็น
ไม่
before after เทียบให้ชัดๆแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับนุ่น
ค่ะ
เทคนิคของเรายังเช่นเคยครับ เราเขาเรียกว่าให้คนไข้เจ็บน้อยที่สุดนะครับ จ่ายเงินน้อยที่สุด แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับเราจะเน้นความจำเป็นที่คนไข้ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ไม่เน้นอะไรที่แบบมันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นอ่ะแสดงว่ามันมีความเกินพอดี พอเกินพอดีปุ๊บนะครับ
อืม
มันก็ทำให้ทรงจมูกเนี่ยมันไม่ได้ตามที่คนไข้ต้องการ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงเกินตามที่งบเราเขาเรียกว่าตั้งงบไว้ใช่ฮะอ่ะแต่ต้องบอกว่าของน้องบิวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ ตั้งไว้ด้วยค่ะ
เขาชอบปลายจมูกประมาณเดิมอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
เขาอยากจะให้มันดูมี volume อีกสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งพี่หมอก็แนะนำเทคนิคเรื่องการตกแต่งปลายจมูกไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการจัดย้ายไขมันทั้งสองข้างให้มีมีความ
ค่ะ
balance กันมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตรงจุดนี้ครับนุ่น นี่ นี่หน้าตรงนะครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จมูกของน้องบิวเนี่ยเขามีความสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีความสวยด้วยนะครับคิ้วตาปากมาเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ โครงหน้าสวยมาก
อ่ะโครงหน้าสวยครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาขาดเนี่ยคือมิติหน้าตรง
ค่ะ
มิติหน้าตรงเนี่ยเขาพอมีสันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่พอหน้าตรงอ่ะนุ่นจะสังเกตเห็นว่าความกว้าง นุ่นก็จะประเมินได้แล้ว นุ่นว่ากว้างไหมล่ะ
กว้างค่ะคุณหมอ
อ่ะอันนี้ก็ประมาณสัก สิบแปด ได้นะครับ
ค่ะ
สิบแปดมิลลิเมตรได้นะครับ คือน้องบิวก็จะทราบอยู่แล้วว่าฐานจมูกจะกว้าง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องบิว concern เป็นหลักคือหน้าตรงนะครับ แล้วก็ด้านข้างอยากให้มันดูเป๊ะ อยากให้มันดูปังกว่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีลดขนาดเขาซะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการต่อกระดูกนะครับก็จะมีความสำคัญในเคสของน้องบิวนะแต่ว่าเราจะไม่ทิ้งแผลผ่าตัด
ค่ะ
ต้องบอกนิดนึงนะว่าน้องบิวเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นแผลผ่าตัดง่ายมาก เป็นคีลอยด์ง่ายมากนะครับ
อืม
ดังนั้นก็ขอยืนยันนะครับว่าเทคนิคแผลเล็กของเราเนี่ยไม่ทำให้เกิดคีลอยด์อย่างแน่นอนนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันได้องศาที่ดูละมุนรับใบหน้ามากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราวางซิลิโคนแนบเยื่อหุ้มกระดูกนะครับ แล้วก็เน้นความปลอดภัยระยะยาว แล้วก็เน้นเขาเรียกว่าให้ใบหน้าของของของน้องเนี่ยมีมิติที่สวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกได้เลยว่าปลอดภัยไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตรงสักนิดนึงแล้วกันนะนี่คือ
ได้ค่ะ
before นะครับ before จะสังเกตเห็นว่าฐานจมูกมันนุ่น สิบแปด มิล
ค่ะค่อนข้างกว้างเลย
แล้วก็มีความคดเล็กน้อยนะครับ บริเวณตรงสันนะ ถือว่าไม่เยอะ แต่ว่าเราจะปรับให้ดูสวยดูปังมากขึ้น
ค่ะ
ด้วยเทคนิคการผ่าตัดแผลเล็กของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ยาชาจุดเดียว โดยที่แบบไม่ทำให้คนไข้เจ็บเลยนะ แล้วเราทำให้คนไข้สวยขึ้นโดยที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์แบบเหมือนมาซื้อของหน้าเซเว่นอ่ะแล้วกลับไปบ้านนะฮะแบบสบายๆอ่ะไม่มีไม่มีความเจ็บอะไรเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ before นะ ดู after นะฮะ นี่ครับอ่าน้องบิวมองกล้องครับโอ้เยี่ยมมากเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้จะสังเกตว่าฐานจมูกเนี่ยนะครับมีขนาดที่ดูเล็กลงทั้งสองข้างเลยนะจาก
ค่ะ
สิบแปดมิลลิเมตรเป็น
สิบสอง
สิบสองมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยได้
อืม
volume หยดน้ำที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ
จากเดิมที่กระดูกมีความคดเล็กน้อยก็ได้รับการแก้ไขไปด้วย
อ่า นี่ครับอันนี้คือ before เนาะ แล้วก็เราได้รับการแก้ไขนะครับ ให้ดูเล็กลง อันนี้ต้องบอกว่ามีอาการบวมอยู่นะครับ แต่พอเข้าที่เนี่ย
อืม
ตรงฐานจมูกทั้งสองข้างของน้องบิวเนี่ย ก็จะดูเรียวเล็กลงกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ
คือมันจะเป๊ะกว่านี้ วันนี้มันเหมือนแบบมีความแบบฉ่ำ ฉ่ำของอาการบวมนะฮะ
ค่ะ
ของยาชา
ค่ะ
แล้วก็เนื้อเยื่อที่มันมีอาการบวม แล้วก็มีเลือดที่มันคั่ง แต่พอทุกอย่างเข้าที่แล้วนะครับ จมูกของน้องเนี่ยก็จะได้องศาที่ดีขึ้น แต่จะสังเกตว่าเทียบชัดๆเนี่ยจะสังเกตว่าจมูกเนี่ยดูยาวขึ้น
ดูยาวขึ้นชัดเจนเลยค่ะคุณหมอ
อ่าแล้วก็ดูสวยขึ้นด้วยแต่ว่ายังเป็นความเป็นเขาอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือหลายคนนะกลัวว่าคุณหมอคะเสริมจมูกมาแล้วเนี่ย กลัวมันเหมือนบล็อกเดียวกันน่ะนึกออกไหมทำไมแบบคนเสริมมาแล้วก็หน้าเหมือนกันหมดเลย
อืม
แต่ต้องบอกนะว่าเสริมจมูกด้วยเทคนิคของเรานะครับ เป็นทรง slope ละมุนเนี่ยบอกได้เลยว่าเรายังเป็นเราอยู่
ค่ะ
แต่เป็นเราที่มีความสวยดูแพงขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนาะ นอกจากองศาจมูกที่พี่หมอดีไซน์ให้แล้วอ่ะ พี่หมอก็ อยากจะให้มันเขาเรียกเขาเรียกว่าความปลอดภัยนะครับที่พี่หมอบอกไว้ความยืดหยุ่นต้องมีนะครับจมูกที่สวยไม่จำเป็นต้องโด่งมากแต่เป็นจมูกที่โด่งรับใบหน้านะครับไม่ต้องพุ่งทะลุไปดาวอังคารดาวพระศุกร์นะฮะแต่ว่าเป็นจมูกที่เขาเนี่ยอยู่กับตัวเรานะครับแล้วก็อยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าเราคิดเสมอว่าคนไข้ของเราเนี่ยที่มาทำเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเราเหมือนเป็นน้องสาวพี่หมอนั่นเองนะฮะพี่หมออยากให้น้องสาวเนี่ยดูสวยขึ้นแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ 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 พี่หมอดีมนะคะมีการพัฒนาเทคนิคอย่างต่อเนื่องอยากให้คนไข้เนี่ยสวยไปแล้วเนี่ยอยากให้ใช้ชีวิตได้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตได้ happy มากกว่าเดิมนะคะหลายคนรู้สึกกังวลว่าเสริมจมูกไปแล้วจะไม่สามารถใส่แว่นได้เสริมจมูกไปแล้วจะไม่สามารถนอนตะแคงได้แต่นลินทาคลินิกค่ะคุณสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเลยรวมไปถึงตัวซิลิโคนนะคะหลายคนก็อาจจะรู้สึกกังวลดูข่าวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะซิลิโคนที่ใส่ให้เนี่ยซิลิโคนของอะไรถูกต้องตามหลักอย.ไหมซิลิโคนของเรานะคะเป็นซิลิโคน implant grade เกรดทางการแพทย์อยู่ในร่างกายได้ตลอดชีวิตเป็น Purify ซิลิโคนบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนคะไม่มีสารระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อโดยรอบคนเป็นภูมิแพ้สามารถเสริมได้และที่สำคัญอยู่ในร่างกายได้ตลอดชีวิตด้วยนะคะวันนี้ก็ยืนยันจากคุณบิวแล้วนะคะว่าไม่เจ็บจริงๆยาชาจุดเดียวจริงนะคะและที่สำคัญได้ทรงจมูกที่สวยละมุนกลับบ้านไปด้วยน้องบิวทราบไหมว่านอกจากที่เราจะสวยขึ้นดูดีขึ้นแล้วเนี่ยเรายังได้ในเรื่องโหง่วเฮ้งด้วยน้องบิวทราบไหมคะ
ทราบค่ะ
อ่าน้องบิวเป็นสายมูไหมคะ
สายมูค่ะ
สายมูเหมือนกันวันนี้เรา request คุณหมอไหมคะว่าอยากปังด้านไหนเรื่องไหน
ไม่ยังไม่ได้ request ค่ะแต่ว่าแต่ว่าก่อนมาก็คือสวดมนต์ไหว้
ยังไม่ได้ request อ่าสวดมนต์ไหว้ขอให้วันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแสดงว่าพรสำลิดผลแล้วเพราะว่าทรงจมูกสวยมากแต่ว่าในทุกๆเคสนะคะต่อให้เราไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
request คุณหมอนะคุณหมอก็จะมีการปรับมีการออกแบบเสริมเรื่องการงานการเงินความโชคดีไปอยู่แล้วค่ะต้องบอกเลยว่าจมูกทรงนี้นะคะเป็นทรงจมูกที่ถูกต้องตามหลักโหง่วเฮ้งทุกประการรับทรัพย์รับโชคแน่นอนนะคะน้องบิวค่ะพูดถึงความประทับใจนิดนึงอันนี้หลังทำเสร็จทันทีเห็นทรงจมูกตัวเองหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะประทับใจจุดไหนบ้างตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยที่นลินทาคลินิก
ทุกอย่างเลยค่ะใช่ทั้งพี่ๆแล้วก็คุณหมอคือน่ารักมากทุกคน
ทุกอย่างเลย คุณหมอให้คำอธิบายดีไหมคะ
ดีค่ะดีมาก
ดีมากเลยเนาะแล้วก็วันนี้นะคะน้องบิวกลับไปเนี่ยสามารถดูไลฟ์สดได้เลยเพราะว่าพี่นุ่นต้องบอกว่าไลฟ์สดของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดต่อได้มีการเทียบรูปก่อนทำหลังทำให้ทุกคนเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะบอกว่าชอบจมูกทรงนี้มีปัญหาเนื้อน้อยปลายกลมเหมือนกันอยากได้ทรงนี้เลยทรงแบบน้องบิวนั่นแหละใช่เลยแคปหน้าจอนี้ยื่นเป็น reference ให้คุณหมอได้ไหมคะน้องบิว
ได้ค่ะ
ได้เนอะอนุนขออนุญาตเจ้าตัวให้แล้วนะน้องบิวบอกว่ายินดีเลยใครชอบจมูกทรงนี้ก็สามารถแคปได้นะคะยื่น
ได้ค่ะ <laughs>
reference ให้คุณหมอได้แล้วเดี๋ยวเรามาประเมินกันอีกทีนึงว่าสามารถทำตามแบบได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะความสวยต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยด้วยจมูกที่สวยไม่จำเป็นต้องโด่งพุ่งไปไหนนะคะแต่ว่าโด่งแบบกำลังดีรับกับรูปหน้าอยู่ในร่างกายได้ตลอดชีวิตค่ะน้องบิวคะขออีกนิดนึงค่ะหลายคนดูรีวิวนะคะดูไลฟ์สดอยากทำแหละแต่ว่ารู้สึกกลัวเจ็บตัดสินใจไม่ได้หาข้อมูลเยอะก็ยังลังเลอยู่ในฐานะที่วันนี้น้องบิวถือว่า เป็นตัวแทนหมู่บ้านขึ้นเขียงผ่าตัดจริงได้ทรงจมูกสวยหน้าเปลี่ยนหน้าหวานขึ้นมากๆฝากเชิญชวนเพื่อนๆให้พี่นุ่นหน่อยได้ไหมคะ
ก็ยังไงก็เข้ามาทำได้ค่ะคุณหมอน่ารักทุกคนน่ารักแล้วก็
อืม
ยาชาไม่ไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยใช่
ก็คือชิลเลยก็คือชิลมากๆใช่จริงๆพี่นุ่นบอกว่าพี่นุ่นแอบเดินผ่านห้องผ่าตัดได้ยินเสียงคุณหมอชวนคุยตลอดเลยเห็นไหมพี่นุ่นบอกแล้วคุณหมอเนี่ยชวนคุยมีพี่พยาบาลนั่งจับมือและมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยเพราะฉะนั้นบรรยากาศในห้องผ่าตัดนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่นและเป็นกันเองค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากเจอกับบรรยากาศดีๆพร้อมกับเทคนิคปังๆนะคะนลินทาคลินิกมาได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องบิวมากเลยนะที่อนุญาตให้เราไลฟ์สดค่ะและขอบคุณเพื่อนๆในไลฟ์สดด้วยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นลินทาคลินิกด้วยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆรีวิวสวยๆที่นุ่นจะนำมาฝากทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นุ่นและน้องบิวขออนุญาตลาไปก่อนนะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะคุณหมอ ชวนคุยตลอดเลยค่ะ <laughs> ใช่ ใช่